สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาพบกับช่อง DEKWAT Channel วันนี้นะคะเราจะมาพบกับการขุดต้นลำดวนของเด็กวัดนะคะ มาค่ะ มันมีต้นลำดวนเยอะค่ะ นี่คือน้องผู้กับน้องตั๊กกำลังทำการขุดอย่างขมักเขม้น นี่คือเพื่อนๆของเราที่มาช่วยกันขุดนะคะ และเราก็เกณฑ์พระที่วัดมาช่วยขุดด้วยค่ะ อ๋อนี่บทพระที่วัดค่ะ ช่วยด้วยค่ะ อ๋อ ตอนนี้ทุกคนทำหน้าที่ทุกอย่างค่ะ ขุดและก็กำลังจะยกเข้ากระสอบค่ะนี่ค่ะ นี่คือการยกนะคะ ที่เป็นเบ้าแบบนี้เลยค่ะ เพื่อเราที่จะไปลงหลุมไม่ให้มันตายค่ะ ค่ะ ทีมนี้ก็มีแต่ผู้หญิงนะคะ เขากำลังจะขุดพบรากใหญ่ไหมคะ
อืม
เขาบอกว่าเออค่ะ พบรากใหญ่ค่ะ มีความเหนื่อยระดับไหนคะตั้งแต่เมื่อวาน
เหนื่อยระดับสูงค่ะ
ระดับสูงนะคะ การขุดเบ้าครั้งแรกเป็นไงคะ
ครับยังไม่ได้ขุดเลยฮะดูเพื่อนอยู่ฮะ
โอ้โห เขายืนดูเฉยๆค่ะอันนี้ค่ะลายนี้ค่ะต้องถามค่ะ ยิ้มขา ยิ้มขาเธอขุดมาหลายวันเธอรู้สึกไงคะ
เหนื่อย เหนื่อย เหนื่อย
เหนื่อยค่ะตอบได้คำเดียวว่าเหนื่อยค่ะฝั่งนี้ก็ทำการตัดกระสอบอยู่ค่ะโดยการตัดกระสอบเพื่อให้แบบเบ้ามันลงไปได้อะค่ะ และผู้ชายทางนู้นก็กำลังเข้าป่าค่ะ เพื่อไปหาเห็ดผู้เล่นค่ะไปขุดค่ะเอาค่ะไปชมการขุดกันนะคะนี่ค่ะ ต้องขุดให้เป็นเบ้าแบบนี้ก่อนนะคะ เราจึงจะแบบ ตัดรากใหญ่ๆออกใช่ไหมคะพอตัดรากใหญ่ออกเสร็จเราก็งัดขึ้น ถ้าเบ้าไม่แตกจะรอดแน่นอนค่ะ จากสัมภาษณ์ครูค่ะ ขุดเบ้าไปยังไงคะไม่ให้มันตายค่ะครู
อ๋อเบ้ามันก็อย่าให้ดินมันแตกตรงไหนที่มีรากเราก็ตัดใช้วิธีการตัดที่ละเอียดอ่อนโดยใช้เลื่อยใช้มีดที่คมไม่งั้นดินมันแตกปุ๊บเวลาไป เหตุที่เอาลำดวนป่าไปปลูกมันงามเร็วเพราะว่ามันเป็นลำดวนในพื้นที่ถ้าเราเอาลำดวนที่เพาะมาจากที่อื่นเคยปลูกแล้วมันไม่ไม่เจริญเติบโตเท่าพื้นถิ่นของเขาเพราะลำดวนเป็นไม้ของศรีสะเกษเนี่ยที่เรามาเอาลำดวนป่าก็ไม่ได้เป็นการทำลายป่าเพราะว่า อ่าเขามีลูกใหม่ขึ้นมาเพราะมันมีต้นแม่แล้วมันเจริญเติบโตเต็มที่ทุกปีทุกปีแล้วมันก็มีการงอกใหม่ทุกปีเวลาเราเอาไปปลูกฉะนั้นจึงต้องดูแลรักษาให้ให้รอดทุกต้นไม่อย่างนั้นก็เหมือนเราเป็นคนทำลายป่า
อันนี้คือขั้นตอนห่อเบ้าไม่ให้มันแตกค่ะในการ ในการขนไปเพื่อไม่ให้เบ้าแตกถ้าเบ้าแตกมันทำให้เกิดยากค่ะพิธีกรมาทุกวันค่ะ <laughs> มาตั้งแต่สำรวจป่ายันขุดค่ะ ชื่อสายน้ำผึ้งนะคะฝากตัวด้วยนะคะ <laughs> ใช่ค่ะรุ่นบุกเบิกเลยค่ะคือตั้งแต่วัดบ้านท่ายังไม่มีอะไร ยังไม่มีอะไรจริงๆค่ะค่ะตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรค่ะ ก็ของเรานะคะก็จะมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนี่ค่ะเนนเราก็นับค่ะเพราะเราอยู่ในเด็กวัดด้วยกันค่ะเราก็จะนับเนนไปด้วยนะคะรวบรวมประมาณสิบห้าคนค่ะเด็กวัดเราค่ะปีสุดท้ายแล้วค่ะเพราะเราจะแยกย้ายกันไปเติบโต นี่ค่ะนี่คือการแบกนะคะเราต้องใส่ซาเล้งไปเพราะว่ารถยนต์ไม่สามารถเข้ามาได้ในพื้นที่ป่านี้ค่ะ นี่ค่ะเขากำลังตัดรากค่ะถ้าเกิดว่าใช้เสียมค่ะเบ้าจะแตกเห็นไหมคะชิปเดียวขาเลยค่ะเพราะแรงน้องผู้เยอะค่ะ นี่คือการตัดต้นนะคะน้องตั๊กอาจจะไม่มีแรงเลยค่ะกินข้าวไม่อิ่ม เพราะตื่นไม่เคยตื่นเช้าค่ะคนนี้กว่าจะปลุกได้คือสามสิบสายค่ะ แต่ใช่ค่ะแต่วันนี้น้องยิ้มสังเคราะห์แสงดีค่ะโทรไปแป๊บเดียวตื่นเลยค่ะ โอ้ยนี่คือป้ามาหาเห็ดนะคะ อันนี้ป้าเขามาหาเห็ดนะคะได้เยอะไหมคะป้า เพิ่งเข้าค่ะอันนี้คือการหาเห็ดค่ะ เด็กๆรู้สึกไงคะกับการทำงานสองวัน
ไม่ไหวแล้วพี่
ไม่ไหวแล้วค่ะน้องเขาบอกว่าไม่ไหวแล้วพี่ว่า นี่คือสภาพการขุดเสร็จแล้วค่ะผู้ชายก็จะได้เบ้าใหญ่กว่าผู้หญิงหน่อยนึงค่ะ เราเอาต้นไม้ไปแต่ละต้นเราก็ต้องดูแลเขาให้ดีค่ะเพราะว่าต้นไม้ก็เหมือนคนเราค่ะมีชีวิตเหมือนกันนะคะ ต่อไปเราก็จะไปสู่ขั้นตอนต่อไปนะคะรอทำการขนไปนะคะเราก็จะอัดวิดีโอมาให้ดูคร่าวๆในการขน นี่ค่ะเราจะมารีวิวต้นลำดวนที่เราขุดได้นะคะ จำนวนยี่สิบห้าต้น
กลับยังไงแล้วนี่ครู
ใครกลับไม่ได้ก็คือเดินกลับนะคะ เนนคือเดินกลับค่ะ ใครไม่มีรถเดินกลับค่ะ ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะเรากำลังจะขนย้ายต้นลำดวนไปปลูกที่ถนนทางเข้าบ้านบึงและบ้านท่านะคะค่ะแล้วเจอกันค่ะบ๊ายบาย ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะที่เราได้ไปทำการขุดต้นลำดวนมาจากป่าแล้วเรากำลังลงหลุมปลูกต้นลำดวนกันค่ะ นี่ค่ะ นี่คือตอนเราลงแล้วนะคะ แล้วค่อยหาหญ้ามากลบค่ะ อ่ะขอสัมภาษณ์ค่ะหลังจากที่ขุดแล้วเกิดอะไรขึ้น
เหนื่อยครับ
ค่ะถามคนยืนดูเฉยๆค่ะเหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อย
เหนื่อยไหมคะ น้องตั๊กอยากสัมภาษณ์ค่ะวันนี้เป็นไงคะตั๊กตั๊กสัมภาษณ์
เหนื่อย
นู่นค่ะเรากำลัง จะเคลื่อนรถไปเรื่อยๆเพื่อไปปลูกหลุมต่อไปเรื่อยๆนะคะนี่คือทาง เข้าบ้านท่านะคะโดยเชื่อมจากบ้านบึงเข้าไปสู่บ้านท่าคอยนางนี่ค่ะเรากำลังมาขุดหลุมต่อไปนะคะนี่คือหลุมที่ต้องขุดนะคะเพราะดินมันกำลังดีดีค่ะเวลาทำไปจอบไม่สะใจเราก็ขุดจอบค่ะตามถนนเอา เย็นนี้เราปลูกเสร็จเราก็ต้องรดน้ำเลยค่ะจากนี้ทะลุเข้าไปถึงบ้านท่าคอยนางค่ะนี่คือระยะทางนะคะสู้ไปเลยค่ะนู่นค่ะเห็นไหมคะเหลืองๆอยู่ตรงนู้นค่ะอันนี้คือน้องกายนะคะอันนี้คือเนนฟิล์มค่ะเป็นผู้ที่มาให้กำลังใจอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆค่ะ นี่ค่ะอันนี้คือหญิงแกร่งของบ้านท่าคอยนางต้องดูนะคะผู้หญิงก็ทำได้ผู้ชายก็ทำได้ค่ะ เราไม่เกี่ยงที่เพศค่ะพระก็ยังทำได้ค่ะตอนนี้เราเกณฑ์มาทุกคน โอ้ยเขินกล้อง อุ้ย คราวหน้าถ้ามีโอกาสเราก็จะไปทำประโยชน์ต่อนะคะวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย